ถ้าอเมริกาจะโดนบุกหรือว่าประเทศไหนคิดจะส่งกองพลไปทำลายอเมริกากันนะครับ เขาจะสามารถทำได้โดยวิธีใดกันบ้าง ซึ่งนี่นะมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ไม่ใช่แค่ประเทศคู่อริของอเมริกานะครับ เขาได้คิดกันอย่างเดียวนะ แต่แม้กระทั่งคนอเมริกาเองเนี่ยเขาก็ได้คิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับผมไม่งั้นพวกอเมริกาเขาคงจะไม่มีงบใช้จ่ายในทางการทหารได้เยอะมากที่สุดในโลกหรอกนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละครับผม รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาหาคำตอบกันดีกว่าว่า ถ้าหากจะมีคนรุกรานเข้าไปในสหรัฐเนี่ย เขาจะสามารถทำได้โดยวิธีใดกันบ้างนะครับผม และไอ้วิธีต่างๆเนี่ยแอดก็ไม่ได้แบบมโนขึ้นมาเองนะ เพราะแอดก็ไม่ใช่แบบพวกผู้เชี่ยวชาญทางการทหารใช่ไหมครับผม แต่ว่ามันจะเป็นข้อมูลซึ่งเราได้ไปนำมาจากนั่นแหละ รายงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ หรือว่าพวกบล็อกจากผู้เชี่ยวชาญทางการทหารต่างๆ กันเลยเอามาสรุปเป็นข้อมูลหนุกๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนเวลาสองทุ่มก็แล้วกันนะครับผมว่าสหรัฐเนี่ยเขามีจุดอ่อนอะไรกันบ้างแล้วถ้าหากมันโดนแล้วเนี่ยสหรัฐจะสามารถโต้ตอบกันได้ยังไงนะครับผม โดยไอ้เรื่องการที่แผ่นดินอเมริกาได้โดนบุกเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะเพราะว่าตลอดเวลาประวัติศาสตร์ตั้งแต่สหรัฐได้สร้างชาติขึ้นมาเนี่ยมันก็มีอยู่เนืองๆเหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะเก่าไปแล้วแหละน้อยคนเลยอาจจะเคยได้ยินนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในช่วงที่สหรัฐเนี่ยเขาเพิ่งได้ประกาศเอกราชแยกตนเองออกมาจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษในช่วงใหม่ๆใช่ไหมอังกฤษเนี่ยก็ไม่ยอมครับก็มีการส่งคนเข้าไปเพื่อจะไปบุกสหรัฐกันทางด้านเรือกันอย่างมากมายเลยนะครับผมหรือจะเป็นช่วงเวลาที่สหรัฐเนี่ยเขาได้มีสงครามกับเม็กซิโกซึ่งก็เป็นประเทศทางตอนใต้ที่ก็มีพรมแดนติดกันนะที่ตอนนั้นเนี่ยพวกเม็กซิโกก็ส่งคนเข้ามาจะมาตีสหรัฐกันเลยแต่ต่อมาสุดท้ายแล้วเนี่ยเม็กซิโกก็ต้องพ่ายแพ้ไปแล้วก็ไปเสียดินแดนให้กับสหรัฐในหลายส่วนเลยนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้ตรงโซนที่มันเป็นเท็กซัสโคโลราโดอาริโซนาหรือว่าแคลิฟอร์เนียอะไรเทือกๆเนี่ยของสหรัฐในปัจจุบันนะครับผมหรือว่าจะเป็นครั้งที่ประชาชนสหรัฐได้กลัวกันมากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือครั้งของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองที่ตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมก่อนที่สหรัฐจะประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นนะครับเขาก็บินเอาเครื่องบินต่างๆมากมายเลยไปบุกบอมถล่มอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐจนตอนนั้นเนี่ยมันได้เกิดกระแสขึ้นว่าเอ๊ะเออเดี๋ยวญี่ปุ่นมันห้าวเป้งขนาดนี้แล้วอีกหน่อยเนี่ยญี่ปุ่นมันจะบุกมาถึงชายฝั่งสหรัฐในด้านแคลิฟอร์เนียกันเลยหรือเปล่าแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นมาบอมชาวสหรัฐนะครับคือช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐได้จิตตกกันอย่างมากนะครับผมแต่ทว่าชาวสหรัฐก็บอกขอบคุณพระเจ้าที่เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็คือประวัติคร่าวๆของช่วงเวลาที่สหรัฐนะครับได้โดนบุกรุกรานโดยชาติอื่นหรือว่าในยุคที่ยังไม่มีขีปนาวุธซึ่งใครสามารถได้ยิงข้ามทวีปกันได้นะที่ถ้าเป็นสมัยนี้แล้วก็ในทางทฤษฎีนะถ้าจะทำลายสหรัฐก็ทำลายได้ไม่ยากหรอกครับเพราะแค่กดปุ่มยิงนิวเคลียร์เข้าไปในประเทศสหรัฐตุ้มเดียวเดี๋ยวมันก็จบนะครับแต่ แอดเชื่อได้เลยว่ามันก็คงจะไม่มีประเทศไหนบนโลกหรอกนะครับที่เขาได้กล้าทำแบบนั้นแม้กระทั่งคิมแลนด์หรือปูตินแลนด์ก็ตามเนื่องจากว่าไอ้นิวเคลียร์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพมากที่สุดในทุกวันนี้นะแต่แต่ว่าไอ้ทุกประเทศที่เขาได้มีหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยเขาก็รู้ๆกันแล้วว่าถ้าเขายิงไปที่ไหนหรือเป็นคนเปิดฉากก่อนสักครั้งเนี่ยไอ้ฝ่ายที่ได้โดนนิวเคลียร์ถล่มหรือพันธมิตรของพวกมันนะครับก็ต้องยิงนิวเคลียร์โต้ตอบกลับมาแล้วก็มาทำลายประเทศเขากลับอย่างราบคาบกันเลยซึ่งสงครามเวลามันจะก่อขึ้นมานะพวกผู้นำต่างๆของสงครามเนี่ยเขาก็คงคิดแล้วเลยว่าถ้าหากมันก่อไปแล้วประเทศตนเองได้ราบคาบเนี่ยพวกเขาก็จะไม่ก่อกันอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นโอกาสการใช้นิวเคลียร์จริงๆบนโลกเราเนี่ยมันจะมีน้อยมากนะครับคือมีไว้แค่แบบขู่กันแค่นั้นแหละพูดง่ายๆนะครับผม ดังนั้นเองการบุกเข้าไปยังประเทศอื่นๆที่เขาว่ากันว่ามันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือการยกพลทหารเข้าไปยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกหรือกองทัพม้าอะไรพวกนั้นนะครับผมเพื่อที่จะไปยึดดินแดนกันให้มากที่สุดเนื่องจากว่าไอ้การตอบโต้กลับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่แบบตอบโต้ยิงนิวเคลียร์กลับหรอกแต่ก็จะตอบโต้โดยการใช้ทหารอะไรเนี่ยส่งกลับไปใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละมันก็จะทำให้ประเทศต้นทางเนี่ยก็สามารถพอจะมั่นใจได้อยู่ว่าประเทศตนเองจะไม่ถึงกับล่มสลายนะครับผมและนั่นแหละถ้าหากว่ามันมีกรณีเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับสหรัฐจริงๆคือสมมุตินะว่าสมมุติมีศัตรูของสหรัฐจะเป็นรัสเซียหรือจีนก็ได้นะครับเขาอยากจะบุกดินแดนสหรัฐเข้าไปทางภาคพื้นดินเนี่ยเขาจะทำได้ยังไงนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยทั้งทางผู้เชี่ยวชาญทางทหารหรือแม้กระทั่งทางเพนทากอนของสหรัฐนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกว่าไอการบุกของสหรัฐเนี่ยมันน่าจะเสี่ยงทางด้าน West Coast หรือว่าทางชายฝั่งทางด้านตะวันตกของสหรัฐเนี่ยมากกว่าทางด้าน East Coast หรือตะวันออกนะครับเนื่องจากว่าไอ้ตรงตะวันตกของสหรัฐที่มันเป็นตั้งแต่เมืองซีแอตเทิลไล่มาจนถึงซานฟรานซิสโกฮอลลีวูดอะไรพวกนี้นะ มันจะเป็นเนื้อที่ที่มีกองกำลังทหารหรือว่าฐานทัพอู่ต่อเรืออะไรของสหรัฐเนี่ยประจำการอยู่น้อยกว่าทางตะวันออกนะครับผมซึ่งถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของสหรัฐในตอนที่เขาได้ตั้งชาติขึ้นมาก่อนนะครับก็คือสหรัฐตอนที่มันเป็นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยมันก็เริ่มมาจากตรงที่เป็นโซนตะวันออกไงมันก็เลยได้มีการตั้งฐานทงฐานทัพอะไรตรงนั้นอยู่เยอะแยะนะครับบวกกับปัญหาในยุคก่อนๆเวลามันจะมีสงครามมามันก็มาจากทางพวกยุโรปนะครับผมจากชาติพวกเป็นอาณานิคมเก่าเนี่ยแหละไม่ว่าจะอังกฤษฝรั่งเศสอะไรเอ่ยมันก็เลยได้ทำให้ทั้งพวกฐานทัพอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนจะตั้งไว้ตรงโซนตะวันออกเนี่ยอยู่กันอย่างกระจุกหนาแน่นมากกว่าและนอกจากนั้นเองตรงตะวันออกเนี่ยมันก็ยังมีเมืองหลวงสหรัฐอย่างวอชิงตันดีซีหรือว่านิวยอร์กนิวยอร์กอะไรพวกนั้นด้วยนะครับต่างกันกับทางโซนตะวันตกเลยที่โอกาสในการบุกรุกเนี่ยมันก็น่าจะมีน้อยสหรัฐก็เลยไม่ค่อยไปตั้งฐานทัพอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับคืออันนี้นี่ไม่ได้บอกว่ามันไม่มีนะมันมีแต่มันมีน้อยกว่าโอเคนะเข้าใจตรงกัน แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ฐานทัพอะไรมันมีน้อยบวกกับอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนไต้หวันที่เขาแบบต้องกลัวชาติอื่นๆจะมาบุกขึ้นทะเลใช่ไหมไอตัวป้องกันในแถบชายหาดของสหรัฐเนี่ยมันก็เลยได้มีน้อยครับเขาก็เลยว่ากันว่าถ้าหากวันหนึ่งพวกศัตรูคิดจะบุกสหรัฐแล้วใช้หนทางในชายหาดทางฝั่งตะวันตกขึ้นมานะศัตรูมันก็จะสามารถบุกขึ้นไปได้เร็วคือจากชายฝั่งถึงฮอลลีวูดเนี่ยเพียงแค่เวลาไม่กี่วันหรือว่าครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับที่เมื่อหลังจากกองกำลังต่างๆได้บุกขึ้นยังเมืองทางด้านตะวันตกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็คาดว่าพวกกองกำลังเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปยึดพวกโกดังไอเทมสำคัญต่างๆของสหรัฐหรือว่าพวกศูนย์เชื้อเพลิงทางรถไฟหรืออะไรก็ตามที่มันจะพอมาทำเป็นเสบียงของเหล่าทหารฝ่ายศัตรูเนี่ยได้เพื่อนอกจากที่จะเป็นการตัดกำลังของสหรัฐแล้วนะครับพวกศัตรูเนี่ยก็ยังสามารถใช้สิ่งของเหล่านี้ในการเป็นเสบียงเพื่อจะไปบุกต่อให้ลึกเข้าไปยังส่วนตะวันออกของสหรัฐได้อีกและนอกจากนั้นถ้าหากเขายึดตรงชายฝั่งของสหรัฐทางด้านตะวันตกกันได้หมดนะครับสิ่งที่ว่ากันว่าพวกศัตรูจะทำต่อมาก็คือพวกเขาเนี่ยก็จะขนส่งเรือมาในระลอกที่สองซึ่งจะเป็นเรือที่ได้นำยานพาหนะในการบุกประเทศนะครับเข้ามาลงด้วยไม่ว่าจะเป็นรถถังเอ่ยหรือว่าเรือบงเรือบินอะไรเอ่ยซึ่งอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมต้องรอระลอกที่สองก่อนด้วยล่ะถึงจะได้ส่งพวก อาวุธยุทโธปกรณ์หนักเหล่านี้เข้ามานะครับเราก็ต้องบอกว่าเพราะว่าไอ้การบุกในระลอกแรกเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ความรวดเร็วมากกว่าการหนักหน่วงยังไงล่ะครับผมคือถ้าบุกช้าๆเนี่ยเดี๋ยวสหรัฐมันก็รู้ตัวทันใช่ไหมครับพวกเขาก็เลยจะใช้คนเนี่ยไปยึดเนื้อที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยส่งสบงเสบียงอะไรตามมาก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับและนั่นแหละพอพวกเขาได้บุกขึ้นฝั่งมาเสร็จแล้วสิ่งที่เขาต้องทำต่อมาเลยก็คือรีบพุ่งเข้าไปยึดยังโซนตะวันออกของสหรัฐเนี่ยได้เร็วที่สุดเลยคืออาศัยความปั่นป่วนความแบบตื่นตระหนกยังเตรียมตัวอะไรไม่ทันเนี่ยโจมตีสหรัฐไปในเวลานั้นนะครับผมซึ่งอันนี้น่ะมันก็เป็นสถานการณ์สมมุติที่แบบมองโลกในแง่ดีที่สุดในวงเล็บสำหรับประเทศที่เป็นศัตรูซึ่งจะบุกสหรัฐเข้ามานะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วไอ้การจะบุกเข้าไปในสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ยากมากกว่านั้นเลยเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาได้มีสิ่งที่แข็งแกร่งนอกจากกองกำลังทางการทหารของเขาอยู่นั่นก็คือปราการทางธรรมชาติยังไงล่ะครับผมเพราะถ้าหากเราไปมองดูแผนที่ประเทศสหรัฐดูนะเราก็จะเห็นได้เลยใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นดินแดนที่แบบมีมหาสมุทรน่ะห้อมล้อมทั้งสองด้านไม่ว่าจะทั้งด้านตะวันตกหรือตะวันออกกันเลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยทำให้สหรัฐเนี่ยแทบจะไม่เคยโดนบุกรุกขึ้นมาเลยแม้กระทั่งในสงครามโลกครั้งที่สองก็ตามนะที่ถึงแม้ว่าฮิตเลอร์เนี่ยจะไม่ได้คิดอยากจะบุกรุกสหรัฐอะไรแต่ถ้าฮิตเลอร์ทำมาจริงๆเนี่ยฮิตเลอร์ก็น่าจะทำได้ยากเหมือนกันนะโดยเฉพาะไอ้ทะเลตรงทางด้านตะวันออกของสหรัฐที่มันได้หันหน้าไปทางยุโรปเนี่ย ก็ว่ากันว่ามันจะเป็นมหาสมุทรในบริเวณที่มีการเกิดพายุเนี่ยได้มากขึ้นโดยเฉพาะไอ้ตรงบริเวณอ่าวเม็กซิโกนะครับที่ถึงแม้ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีฐานทัพของสหรัฐน้อยกว่าแถวๆพวกวอชิงตันดีซีอะไรนะแต่ว่ามันก็มีพวกเฮอริเคนอะไรในการป้องกันสหรัฐเอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื่องจากถ้าใครเคยฟังข่าวสหรัฐอยู่บ่อยๆเนี่ย เราก็มักจะรู้กันใช่ไหมว่าไอ้ตรงฟลอริดาหรือตรงอ่าวเม็กซิโกนั้นเนี่ยมันมักจะมีคลื่นพัดมาถล่มเมืองกันสหรัฐอยู่บ่อยกันมากเลยนะครับคืออันนี้ใครที่อยู่ตรงโซนนั้นของสหรัฐเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่ามันมันจริงไหมนะครับผมที่ในแง่นึงเนี่ยก็โอเคละมันเป็นข้อเสียสำหรับชาวสหรัฐที่เขาได้อยู่อย่างตรงนั้นนะครับผมแต่ว่าแง่ที่มันเป็นประโยชน์ก็คือพวกคลื่นลมเหล่านี้มันก็จะสามารถป้องกันศัตรูที่คิดริจะบุกมาทางทะเลได้นะครับผมไม่เชื่อก็ลองไปถามมองโกดูสิก็คือมองโกตอนช่วงหนึ่งที่เขาขึ้นชื่อเป็นทหารที่แก่กล้ามากและจะไปบุกเกาะญี่ปุ่นนะนะซึ่งญี่ปุ่นตอนนั้นค่อนข้างง่อยอยู่พอควรเลยแต่ว่าญี่ปุ่นนะครับกลับมีสิ่งหนึ่งที่เด็ดนั่นก็คือลมทะเลนั่นเองเพราะว่าไอ้พวกมองโกพอมันจะเข้ามาบุกญี่ปุ่นใช่ไหมมันก็ต้องแบบล่องเรือเข้ามานะแต่เผอิญเผอิญตรงชายฝั่งระหว่างญี่ปุ่นกับแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันดันเกิดพายุขึ้นบ่อยครับแล้วก็มองโกไม่รู้เป็นไรพอไปบุกทุกทีมันก็มีลมพายุเนี่ยมาพัดซัดจนเรือมองโกเนี่ยถล่มล่มแบบที่ญี่ปุ่นไม่ต้องกระดิกนิ้วทำอะไรเลยมองโกก็พ่ายกลับไปนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาญี่ปุ่นก็เลยเชื่อว่าไอ้ลมเหล่านั้นน่ะมันเป็นลมของเทพเจ้านะครับหรือ เอ เค เอ คามิคาเซนั่นแหละครับผมซึ่งถึงแม้ว่าในยุคเรานี้มันจะมีเรือรบในรุ่นที่แบบเทคโนโลยีพัฒนาไปก้าวไกลกว่าในยุคมองโกมากนะแต่เขาก็ว่ากันว่ามันยังไม่มีเทคโนโลยีทางน้ำอันไหนเลยนะครับที่มันจะสามารถต่อต้านความโหดสลัดของ Mother Nature หรือว่าพวกพระแม่แห่งธรรมชาติกันได้เลยนะครับพระแม่แห่งธรรมชาตินี่คือเด็ดที่สุดจริงๆบวกกับเรื่องที่สองก็คือการที่จะเข้าไปบวกสหรัฐได้โดยการบุกจากอีกฟากหนึ่งไปสู่อีกฟากหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเหมือนกับในทฤษฎีที่ได้กล่าวมานะเนื่องจากว่านอกจากสหรัฐจะเป็นแผ่นดินที่กว้างใหญ่แล้วเนี่ยไอในบริเวณแผ่นดินที่กว้างใหญ่ของสหรัฐนั้นนะมันก็จะแอบแฝงไปด้วยด่านเล็กๆโหดๆอยู่เพียบเลยนะแหละแต่ว่าถ้าใครชอบด่านไหนเนี่ยก็เลือกเอานะครับผมตั้งแต่ทะเลทรายโหดๆหรือว่าหุบเขาขึ้นลงสุดลูกหูลูกตากันซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากใครเคยไปรถทริปหรือว่าไปท่องเที่ยวสหรัฐโดยการขับรถเนี่ยเราจะรู้ได้ดีเลยนะว่าไอตอนขับรถข้ามรัฐของสหรัฐเนี่ยมันลำบากขนาดไหนนะครับผมคือนั่นแหละขนาดเราขับรถไปเที่ยวธรรมดามันยังลำบากเลยแล้วคิดดูสิพวกทหารที่เขาต้องขนของขนกองพลเข้าไปรบในทะเลทรายเนี่ยกลยุทธ์ในการรบนะครับมันจะไม่ได้ง่ายๆเหมือนกับการรบบนทุ่งหญ้านะครับผมหรือถ้าหากใครที่เดินทางไปยังทางทิศเหนือเหนือหน่อยเนี่ยพวกเขาก็จะต้องเจอกับความทรหดทางด้านความหนาวอยู่นะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าศัตรูสหรัฐอาจจะบุกมาได้จากทางตะวันตกไปตะวันออกนะครับแต่พวกเขาก็จะโดนปราการธรรมชาติเหล่านี้ป้องกันให้ได้คืบคลานเข้ามาช้าและสหรัฐเนี่ยก็จะสามารถเตรียมตัวได้แล้วก็จัดการโต้กลับไปได้นะครับซึ่งเมื่อพูดมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้มีคนที่เขาได้คิดสถานการณ์ในการเข้าไปบวกสหรัฐอีกแบบหนึ่งก็คือแล้วทำไมเราต้องไปบุกจากทางขึ้นฝั่งทะเลจากตะวันตกไปยังตะวันออกด้วยล่ะทำไมเราไม่บุกทางภาคพื้นดินล่ะเนื่องจากว่าสหรัฐเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าดินแดนที่จะติดกับทะเลอยู่อย่างเดียวใช่ไหม เนื่องจากว่าทางด้านบนล่างของสหรัฐนะครับ มันก็ยังมีแคนาดากับเม็กซิโกอยู่ แล้วมันก็เป็นที่รู้ดีนะครับว่าไอ้สองด่านพรมแดนพื้นดินของสหรัฐอันนี้มันได้บุกเข้าง่ายขนาดไหนดูจากพวกขนยาเม็กซิโกที่ถึงแม้สหรัฐเนี่ยจะตั้งรั้วต่อต้านยังไง มันก็ยังทะลักเข้ามาอยู่ได้จนกระทั่งสหรัฐเนี่ยเขาถึงกับประกาศกับเม็กซิโกเลยว่าเขาทำสงครามทางด้านยาเสพติดอะไรกันอยู่นะ ส่วนทางด้านแคนาดานี่ก็ไม่ต้องพูดถึงไอ้พรมแดนที่มันกั้นกันอย่างยาวไกลอะไรเนี่ยนะ ก็ว่ากันว่ามันแทบจะไม่ค่อยมีใครเนี่ยได้ไปตรวจอยู่ตรงนั้นเลยนะ คือบางทีมันก็เป็นโอกาสให้คนเขาใช้จุดจากตรงนี้แหละลอบขนยาจากแคนาดาเข้ามาค้าในสหรัฐก็มีอยู่เหมือนกันนะ เหมือนกับไอ้เรื่องเด็กเรียนคนหนึ่งที่แอดได้เล่าไปนะว่าเขาน่ะได้ใช้ผลประโยชน์จากการที่พรมแดนทางด้านสหรัฐกับแคนาดามาได้บอบบางตรงนี้แหละทะลวงเอายาเข้ามาขายกันอย่างง่ายดายเลยนะครับผม ดังนั้นเองพวกศัตรูของสหรัฐถ้าหากเขาจะบุกโดยวิธีภาคพื้นดินก็คือไปใช้วิธีแบบอาจจะฮวบแคนาดาขึ้นมาก่อนไปตั้งฐานทัพในแคนาดาหรือเม็กซิโกเนี่ยหลังจากนั้นก็ค่อยยกพลเข้ามาบุกสหรัฐกันแบบเต็มๆเลยไม่ว่าจะทางใต้ขึ้นบนหรือทางบนลงมาล่างนะครับมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าการบุกมาทางน้ำมากใช่ไหมแต่แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้ยากอยู่อย่างดีแหละครับเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับแคนาดาหรือว่าสหรัฐกับเม็กซิโกในทุกวันนี้นะมันก็นับว่ายังอยู่ในระดับที่ดีพอควรนะเนื่องจากว่าพวกเขาก็มีผลประโยชน์ทางด้านการค้าการขายอะไรกันมันก็เลยได้ทำให้สถานการณ์ที่สองก็คือไปล็อบบี้พวกประเทศบนล่างสหรัฐให้กลายมาเป็นพวกตนเองเนี่ยก่อนที่จะค่อยๆไปตั้งกองทัพอยู่ตรงนั้นแล้วบุกเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากอยู่นิดหน่อยนั่นแหละบวกกับในตอนนี้นะครับสหรัฐเนี่ยเขาก็ยังได้มีโครงการดาวเทียมต่างๆอย่างเช่นโครงการแบบ ดี เอส พี อ่ะที่จะดำเนินการโดยกองทัพสหรัฐเพื่อตรวจจับว่าไอ้บริเวณรอบๆประเทศเหล่านี้มันมีขีปนาวุธหรือมีการเคลื่อนพลอะไรตั้งอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งเขาว่ากันว่าทั้งจากเรดาร์ตรวจจับสัญญาณหรือว่าดาวเทียมที่สหรัฐได้ส่งเข้าไปนะมันก็จะสามารถไปตรวจจับไอ้สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ทั่วได้ทั้งในแถบทะเลแคริบเบียนหรือว่าในทั้งโซนอเมริกาใต้กันเลยนะครับผม ซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ถึงแม้จะมีศัตรูคนไหนแอบส่งคนมาแบบดักๆซุ่มๆเป็นกองทัพอยู่ตรงเม็กซิโกหรือว่าแคนาดาอะไรก่อนนะครับสหรัฐก็น่าจะสามารถตรวจจับได้อย่างเร็วแล้วสหรัฐเนี่ยก็คงจะลงมือก่อนที่จะโดนลงมือแล้วครับซึ่งนี่เนี่ยเรายังไม่ได้รวมถึงเทคโนโลยีเจ้าโดรนเลยนะที่โดรนต่างๆในทุกวันนี้มันก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้ไกลแล้วก็ไปแบบมีกล้องตรวจจับอย่างหลากหลายท้องถิ่นแล้วใช่ไหมพิสูจน์ได้จากโดรนที่สหรัฐเนี่ยเคยส่งเข้าไปปฏิบัติการในระหว่างสงครามอัฟกานิสถานกับสงครามอิรักอะที่ถึงแม้ว่าทั้งสองสงครามนั้นนะครับมันจะทำให้สหรัฐเนี่ยได้เสียหายอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้มาเนี่ยก็คือการไปทดลองพวกเทคโนโลยีโดรนอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ ซึ่งนั่นแหละครับเมื่อการบุกเข้าไปในสหรัฐตรงๆมันเหมือนกับจะไม่เป็นผลแบบนี้นะมันก็เลยได้ทำให้เราเข้ามาสู่การบุกเข้าไปในสหรัฐแบบใช้วิธีสกปรกกันซะเลยอย่างเช่นการไปสร้างเรื่องอะไรปล่อยข่าวล่ำข่าวหรือให้คนในประเทศเนี่ยเขาได้ป่วงกันก่อนให้เขาได้แบบแตกแยกกันหรือว่าให้แผนการทางทหารนะไม่ได้ผิดเพี้ยนกันไปนะครับก่อนที่จะส่งกองกำลังเข้าไปโจมตีในภายหลังนะครับผมซึ่งเอาจริงๆเอเรื่องการไปปล่อยข่าว fake news อะไรให้ประเทศเขาได้ปั่นป่วนจากภายในก่อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะมันเป็นเรื่องที่แบบใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณกันแล้วหรือเอาง่ายๆคือไอ้ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองน่ะที่ตอนนั้นแอดได้เล่าว่ามันมีศพศพหนึ่งนะครับซึ่งอังกฤษน่ะเขาได้แค่แกล้งเอาไปปล่อยปุ๊บแล้วนั่นแหละมันก็เป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้นาซีเขาได้เรือหายกันจนกระทั่งแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับคือใครอยากฟังเรื่องศพศพเดียวทำให้สงครามชิบหายเนี่ยนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้แสดงให้เห็นแล้วใช่ไหมว่าไอ้การใช้วิธีสกปรกเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนของสงครามให้ทางประเทศที่เขาแข็งแกร่งนะครับได้พ่ายแพ้กันเลยซึ่งวิธีสกปรกในยุคนี้ก็คงจะเป็นวิธีแบบ Cyber Attack ก็ได้นะครับหรือว่าหนึ่งกลยุทธ์ที่เขาเชื่อว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานยุคใหม่หรือคือ New Normal ของการทำสงครามของโลกเราหลังจากนี้นะเนื่องจากว่าเวลาที่หลากหลายประเทศเขาจะบุกกันไปใช่ไหมบางทีเขาอาจจะไม่ได้ส่งคนเข้าไปบุกแบบดุ่มๆตรงๆแต่อาจจะใช้วิธีแบบ Cyber Attack ไปแฮ็กในกองกำลังทางการทหารไปทำให้โครงสร้างพื้นฐานระบบคอมพิวเตอร์พื้นฐานอะไรของรัฐบาลเนี่ยมันได้ล่มลงก่อนนะครับรวมไปถึงระบบของพลเรือนด้วยเช่นกันยกตัวอย่างก็อย่างเช่นระบบน้ำประปาระบบ จี พี เอส ได้ขัดข้องหรือว่ารวนไปหรือแค่ตัดอินเทอร์เน็ตของคนในประเทศเนี่ยแอดก็เชื่อได้ว่าคนยุคนี้ก็ตายกันเยอะแล้วนะครับเพราะแบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นกับลมหายใจอย่างหนึ่งของคนในยุคนี้กันเลยนะและนั่นแหละครับด้วยความปั่นป่วนไม่สามารถสื่อสารกันได้แบบนี้ประเทศคู่ศัตรูนะครับก็จะสามารถอาศัยช่วงเวลาที่ปั่นป่วนนี่แหละเข้าไปบุกกันเลยนะครับผมดังนั้นเองเราก็เลยมักจะเห็นได้ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะหลากหลายประเทศที่เขาเป็นมหาอำนาจนะเขาก็พยายามทุ่มทุนลงไปกับการป้องกันภัยทางด้าน Cyber Security อยู่เยอะเหมือนกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่าแต่แอดเพิ่งได้ยินมานะครับผมที่เขาว่ากันว่ามันจะมีเทคโนโลยีประเภทก่อกวนสนามแม่เหล็กไฟฟ้าน่ะเป็นแบบเหมือนกับโดรนตัวหนึ่งติดเครื่องมือเนี่ยแล้วก็ไปบินบินบินเหนือดินแดนที่เขาจะปั่นป่วนนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้เครื่องทำลายสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรเนี่ยแหละไปปั่นป่วนจนกระทั่งทำให้รถเครื่องใช้ไฟฟ้าบางเครื่องเนี่ยได้รวนหรือถึงขั้นเจ๊งบงกันได้เลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าหากทางฝ่ายศัตรูเนี่ยเขาได้ใช้วิธีส่งโดรนเหล่านี้แอบข้ามน้ำข้ามทะเลมาก่อนเป็นจำนวนมากนั้นแล้วก็พุ่งเข้าไปในสหรัฐทีเดียวใช้วิธีการแบบไปรวนจนทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของสหรัฐเนี่ยไม่ได้เจ๊งบงกันหมด มันก็อาจจะเป็นการเปิดช่องว่างให้สหรัฐเนี่ยไม่สามารถเตรียมการได้ทันก็ได้นะครับผมฮ่าแต่ว่าไอ้ปัญหาต่อมาถึงแม้เขาจะบุกขึ้นแผ่นดินของสหรัฐได้แล้วนะครับเพราะเขาว่ากันว่าสิ่งที่น่ากลัวของสหรัฐเนี่ยมันก็คือคนสหรัฐนั่นเองแหละครับผมเพราะเอาจริงๆแล้วนะถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีกองทหารที่ประจำการอยู่น้อยกว่าทั้งชาติจีนหรือรัสเซียกันมากนะคือจำนวนในแอดไม่ชัวร์นะครับประมาณแบบ จีนรัสเซียมีสองล้านกว่าคนกับสหรัฐมีล้านกว่าคนเองเท่านั้นมั้งซึ่งไอ้จำนวนรัสเซียเนี่ยมันอาจจะน้อยลงเนื่องจากสงครามรัสเซียยูเครนในปัจจุบันก็ได้แต่เอาเป็นว่ามองเผินๆเนี่ยสหรัฐก็เหมือนกับจะมีกองกำลังทหารเนี่ยได้น้อยอยู่แล้วก็น่าจะเสียเปรียบใช่ไหมแต่เราต้องอย่าลืมนะว่าไอ้ตัวเลขของกลุ่มประชาชีที่เขาได้มีปืนเอาไว้ในครอบครองเนี่ยโอ้โหถ้าเทียบเป็นตัวเลขแล้วก็สหรัฐนี่กินขาดเลยครับเพราะบ้านเขาเนี่ยนอกจากจะทั้งผลิตปืนแล้วเขายังสนับสนุนให้คนในบ้านเขาเนี่ยมีปืนกันทั่วทั้งครัวเรือนด้วยนะเนื่องจากมันเป็นธุรกิจกันนะครับผมจนกระทั่งมันเป็นปัญหาการกราดยิงแบบไม่สิ้นซากในสหรัฐเนี่ยแหละ หากแต่ว่าถ้าเราได้มองมุมกลับกันก็คืออยู่ๆมันเกิดมีใครก็ไม่รู้อะได้บุกขึ้นไปบนแผ่นดินสหรัฐแบบนั้นนะครับไอ้ประชากรธรรมดาของพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถลุกขึ้นมาหยิบปืนเนี่ยแล้วก็มาทำสงครามกองโจรกับทหารที่บุกเข้ามาก็ได้นะซึ่งไอ้เรื่องสงครามกองโจรเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่เล่นๆเลยนะเพราะว่าดูอย่างไอ้สงครามเวียดนงเวียดนามที่สหรัฐได้แพ้มาเนี่ยก็แพ้จากสงครามกองโจรที่คนในบ้านเวียดนามธรรมดานี่แหละเขายอมสู้ตายเพื่อชาติเขานะครับผมและนั่นแหละถ้าหากเรื่องนี้มันได้เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาไอ้คนข้างในประเทศเนี่ยก็คงจะยอมสู้ตายกันเหมือนกันนะซึ่งไอ้เรื่องที่ประชาชีของสหรัฐเขาได้มีปืนกันแทบทุกครัวเรือนแล้วคนภายนอกเขาได้กลัวกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแค่สหรัฐเขาได้โม้มาอย่างเดียวนะแต่มันเหมือนกับเคยมีนายพลคนหนึ่งของญี่ปุ่นละมั้งที่ชื่อ ยามาโมโตะอิโซโรกุนะครับเขาก็ได้เคยกล่าวไว้ประมาณว่าการบุกสหรัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเนื่องจากว่าในทุกบ้านแม่งมีปืนไรเฟิลไว้ในครอบครองกันหมดเลยเลยประมาณนั้นนะครับผมแต่หลังจากเหตุการณ์ที่รัสเซียได้บุกเข้าไปในยูเครนในทุกวันนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทหารรัสเซียเนี่ยเขาจะได้ไปสั่งสมประสบการณ์อะไรได้เยอะขึ้นมาอีกหรือเปล่าที่เขาจะมาสามารถต่อกรกับสงครามกองโจรแบบนี้ได้นะครับผมหรือว่ามันจะมีวิธีแท็กติกการสงครามอะไรที่เรายังคาดไม่ถึงอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้กันเลยนะครับเพราะสงครามเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบคาดเดากันไม่ได้นะแต่ว่าไอ้เรื่องราววันนี้เนี่ยก็เอามาเล่ากันให้หนุกๆนะครับผมซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากได้ยินเหตุการณ์สมมุติอะไรแบบนี้ของประเทศไหนเหตุการณ์อะไรอีกเนี่ยก็สามารถเม้นมาแนะนำกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมที่ถ้าหากแอดทำได้เนี่ยเดี๋ยวจะพยายามไปทำมาให้กันแล้วกันนะครับผมหรือถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ยเราก็ยังได้มี playlist Dark Diary ให้ได้กดได้ฟังกันอีกแบบยาวๆกันจนกระทั่งหลับกันเป็นสองรอบสามรอบกันเลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย